ที่นี่ครับ สวนลุงถนอมครับ สวนตาลฮะอยู่ที่อำเภอบ้านลาดครับ บรรยากาศร่มรื่นฮะมีตาลต้นใหญ่ๆเรียงราย สวยงามเยอะแยะไปหมดเลยครับ วันนี้สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ มาอยู่ที่สวนตาลลุงถนอมนะครับ ที่นี่มีน้ำตาลสดครับ มีผลิตภัณฑ์จากต้นตาลขาย ผ่านมาทางบ้านลาดเพชรบุรีก็แวะเข้ามานะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พามาดูต้นตาลนะต้นตาลใหญ่มากแถวนี้เยอะครับ แล้วใต้ต้นตาลก็จะมีชิงช้าผูกไว้เอาไว้ให้นอนครับ มีร้านขายของฝากข้างในนี้นะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ ไม่พลาดโอกาสดีๆฮะที่จะเอามาฝากกับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้ผมนะครับ วันนี้อยู่ที่สวนตาลลุงถนอมครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบฮะของสวนตาลแถวนี้ครับ ภายในสวนครับร่มรื่น ปลูกตาลเป็นทิวแถว เยอะครับ ตาลต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้ผมนะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ ผมจะเอาคลิปดีๆ เอาภาพดีๆมาฝากครับสวที่อยู่ทางบ้านครับ สวัสดีครับ